กองทัพ นะนางแต่เป็นกระบอกเสียง
อย่าปลุกระดมดิใช้คำว่า
ไม่ใช่ปลุกระดมไม่ใช่อะไรดีอ่ะ
ผลักดัน
เป็นผลักดันให้รัฐบาลแบบมีความ
เป็นกระบอกเสียง
เออ เป็นกระบอกเสียงกระบอกเสียงเออ
เป็นกระบอกเสียงอย่าปลุกระดม คำมันดูแปลกๆอ่ะ
เออ แบบ ให้ให้
ช่วยเหลือทหาร
ให้รัฐบาลได้ดีขึ้นอีก ให้มีความ สไปซ์ แล้วก็ผลักดันที่จะ โดยนำแสดงโดยคอปเตอร์
พี่อ้ำอยากไปทำอะไรเกี่ยวกับพวกชายแดนอะไรที่ไป
และ
ไปชายแดนไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีมี จริงๆก็มีอยู่เรื่อยๆตอนนี้ก็ก็มีดูอยู่จะต้องติดต่อหน่วยงานที่ ที่ไปได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือร่วมกับทางโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ครับ
อ่ะงั้นถามเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเรื่องที่ไปช่วยเหลือสนับ
โอเค
ดูแล
ห้าสี่สามสองอ่าถึงเรื่องที่ไปช่วยเหลือทาง
ครับ
ชายแดนมา
ชายแดน เข้าไปเป็นส่วนร่วม
ก็คือจะเป็นเป็นในช่วงแรกๆที่เริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับการสถานการณ์ตึงเครียดนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆด้วย สถานการณ์เนี่ยทางกองทัพก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบครบพร้อมอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นพอดีไปถ่ายรายการข้าชาพาที่จังหวัด อะไรนะสุรินทร์พอดีนะครับแล้วก็เลยได้ทราบจากทาง คณะสมาคมแม่บ้านของทหารบก ทหารราบที่สองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยได้แวะไปเพราะวันนั้นเขาก็ได้มีการแวะนำอาหาร ของข้าวอาหารแห้งต่างๆไปก็เลยได้ไปร่วมสนับสนุนด้วยครับ
เราได้ให้กำลังใจหรือได้ทำอะไรยังไงบ้างวันนั้น ได้เจอเจ้าหน้าที่เอาแบบ
ก็คือได้มีการพูดคุยให้กำลังใจเพราะก็ต้องบอกว่า น้องๆทหารที่ไปอยู่ที่เขตชายแดนเนี่ยก็เป็นทหารที่ค่อนข้างเพิ่งจากบ้านมา ก็คือเอาง่ายในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยเพิ่งกลับบ้านได้มีไม่ถึงคืนเลยก็ต้องไปประจำการแล้วแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าอะไรต้องการขวัญและกำลังใจแล้วก็อุปกรณ์บางชนิดเช่นโซลาร์เซลล์ต่างๆที่มันต้องติดตั้งด่วนที่ต้องใช้เลยณเวลานั้นแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับบังเกอร์บางอย่างที่ที่จำเป็นต้องใช้
กำลังใจทุกคนเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เราได้ไปสัมผัสไปเห็นไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไปเออ
คือถ้าณเวลานั้นเนี่ยวันที่ไปเนี่ยก็เหมือนเราทุกคนแหละทหารบอก คือก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็แบบแต่ก็คือด้วยหน้าที่นะพยายามไปด้วยความเต็มใจแล้วก็ใจสู้มากๆแล้วพอระยะมันค่อนข้างยืดยาวเนี่ยบางคนก็คิดถึงบ้านก็มีบางคนก็ห่วงบ้านก็มีบางคนก็ไม่สบายจากจากฝนจากแดดก็มีเพราะฉะนั้นคือก็ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการที่เราจะให้กำลังใจรวมถึงยุทโธปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
อืม
เราเป็นห่วงยังไงบ้างคือตอนนี้คนไทยก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ดูก็ยังไม่
มันยังไม่
มัน
คลี่คลายไม่ดีขึ้นเลยอย่างเงี้
มันยังไม่
เหมือนว่ากลับมารุนแรงอีกละอะไรเงี้ย
ยค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เหมือนกับคนไทยทุกๆคนซึ่งเราก็ติดตามข่าวสารสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็เป็นห่วงในทุกๆส่วนเลยที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็พอเราเห็น สถานการณ์ด้านหน้าจริงๆก็ต้องบอกว่า ก็มีผู้เสียสละอยู่ด้านหน้าอีกมากมายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าณเวลานี้เองก็มีผู้ที่โดนระเบิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ณเวลานี้เองอย่างเช่นที่ได้ทราบมาก็คือทั้งโรงพยาบาลฐานผ่านศึกเองนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเองที่ดูแลทหารที่รับการบาดเจ็บอันนี้ก็สำคัญมากนะ หลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราดูข่าว <coughs> อย่างที่เกิดขึ้นแต่พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยทหารที่ได้รับการบาดเจ็บต้องกลับมารักษาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตใช้เวลา เราอาจจะอ่านข่าวแค่วันสองวันสามวันแล้วเรารู้สึกแต่หลังจากนั้นล่ะ ฉันก็คือผู้ที่ดูแลก็คือทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเองก็ตามในวันนี้เราก็เลยมองว่าการเข้าไปได้อย่างน้อยมีส่วนร่วมนะครับหรือส่วนช่วยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ขออนุญาตบอกตรงนี้เลยแล้วกันเนะ ก็คือได้พบกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เวลาทหารเจ็บป่วยหรือโดนระเบิดต่างๆค่าใช้จ่ายต้องมีตลอดทั้งดูแลในระหว่างที่ในระหว่างช่วงที่เกิดทั้งดูแลช่วงหลังจากที่ออกแล้วทั้งดูแลชีวิตเขาต่อไปนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่สามารถสร้าง รายได้เพื่อช่วยเหลือกับทหารต่างๆได้ก็คือรายได้จากการรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกบอกว่า อยากฝากคุณอ้ำช่วยบอกหน่อยว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ รับรักษาคนทั่วไปด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ทหาร
แล้วใช่ไม่ใช่แค่ทหารนะ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนไข้ไปรับการรักษาเนี่ยก็จะเกิดรายได้จากการรักษาเพราะสำคัญคือที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองเนี่ยมีคุณหมอ ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากมายข้อแรกคนไข้ที่ไม่ได้เยอะมากคือหนึ่งคุณไม่ต้องไปนั่งรอเป็นวันๆสองวันเดียวที่คุณไปคุณจะสามารถพบเจอคุณหมอได้หลากหลายคนสามคุณได้รับการรักษาสี่เป็นการสนับสนุนการรักษาทหารผ่านศึกที่เราเห็นในข่าวไปโดยตรงเพราะฉะนั้นณเวลานี้สิ่งที่เราทำได้ในฐานะประชาชนที่เราอยู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำตรงนี้ได้
ค่ะ
อืม
ครับ
จริงๆรู้สึกไงบ้างที่ตอนณตอนณล่าสุดคือแบบมีการยิงกันอีกแล้ว
เราก็รู้สึกก็ก็เสียใจนะครับอย่างที่ได้ได้ทราบข่าวกันก็ต้องบอกว่าก็ติดตามและผมเชื่อว่าหลายคนก็มีหลากหลายความคิดเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดเลยก็คือการสูญเสียเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากให้มันจบให้ได้ไวนะครับอะไรที่ต้องแก้ผมคิดว่ามันก็คงจะต้องแก้กันให้ได้ไวเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเห็นว่า ผู้ที่สูญเสียจริงๆเนี่ย คือทหารจริงๆที่เขาต้องออกอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าจริงๆที่เขาต้องลุยฝ่าดงกับระเบิดลุยไปถึงชายแดนข้างหน้าเพราะฉะนั้นแต่ละคน เขาก็รักชีวิต
อืม
แต่เขาก็รักแผ่นดินมากๆเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มองว่าเราในฐานะทั้งแผ่นดินเองทั้งส่วนกลางเองก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะให้ความร่วมมือกันแล้วก็จริงๆเราก็อยากเห็นมันสงบไวๆนั่นแหละครับ
ก็อย่างเงี้ยแบบอย่างเจ้าหน้าที่อย่างเหมือนเจ้าหน้าที่ที่ฝากอ้ำมาประชาสัมพันธ์นะเนาะเราแสดงว่าเขาก็มองว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้กับทั้งทางฝ่ายทหารทั้งฝ่ายอันนี้ได้ใช่ไหมเราเต็มใจที่จะทำหน้าที่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเต็มใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราได้ไปเจอเอ่อเจอว่าวันนี้รบกันรบกันเสร็จปุ๊บมีคนบาดเจ็บ เราไม่อยากให้คนบาดเจ็บ
ค่ะ
เราแค่ไม่อยากเลยเราได้ลงมือทำแล้วล่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ลงมือทำคือการรักษาใช่ไหมการรักษาจากโรงพยาบาลซึ่งเราก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นโรงพยาบาลต้องการอะไร โรงพยาบาลต้องการคนไข้ผู้ป่วยธรรมดานี่แหละ
ค่ะ
เข้าไปรักษากันไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่บอกว่าโรงพยาบาลสามารถรักษาผู้ป่วยอื่นๆได้นะ
อืม
เมื่อมีการรักษาผู้ป่วยอื่นได้ก็สามารถไปสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่ายาต่างๆให้กับทหารที่ผ่านศึกมาได้
อืม
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็อยากจะฝากบอก ทุกๆคนเพราะว่าวันที่เราเห็นทหารสูญเสียทุกคนไม่อยากให้เกิดสงครามอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอเมื่อเกิดแล้วอ่ะ เราเราได้ มีส่วนร่วมในการที่เราไม่อยากให้เกิดนั้นแค่ไหน วันนั้นได้คุยกับทางทหารผ่านศึกหลายๆท่านทั้งศึกปัจจุบันเองก็ตามทั้งศึกที่ผ่านมาหลายสิบปีเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่ทางทหารผ่านศึกหลายๆท่าน ผมถามว่าณวันนี้อยากต้องการบอกอะไรไหม
อืม
สิ่งที่ต้องการคืออะไร รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร ผมต้องการโอกาสครับผมขอแค่โอกาส
อืม
โอกาสในการได้กลับมาทำงาน คือวันนี้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นทหารที่ปกติได้
อ่า
เพราะร่างกาย
เพราะหลายคนก็คือสูญเสียไปแล้วจากการรบแต่ไม่เป็นไรแต่ฉันขอแค่ว่าฉันได้มีโอกาสมาทำงานให้กับครอบครัวได้ไม่เป็นภาระครอบครัวไม่ต้องมีใครมาแบกมาหามาคอยฉันสามารถทำให้เกิด
ค่ะ
คุณค่าได้นะ
อืม
ฉันขอแค่โอกาสเหล่านี้จนวันนั้นได้ฟังก็รู้สึกแบบ มันรู้สึก เราก็รู้สึกจุกอกเหมือนกันนะนั่นเหมือนกันว่าแต่สิ่งที่เราเห็นสงครามต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดแล้วผลของมันวันนี้เราสามารถช่วยเหลือเราสามารถสนับสนุนในสิ่งนั้นได้แค่ไหน
อืม
ก็เลยคิดว่าในสิ่งที่วันนี้ได้พูดเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งตั้งแต่ต้นทางเองก็ตามต้นตอของสงครามเองก็ตามเอ่อของของการรบเองก็ตามคืออะไรใช่ไหมระหว่างกลางหรือหลังจากนั้นเราทำอะไรได้บ้าง
อืมก็เรียกว่าอยากให้สังคมให้
เข้าใจให้โอกาสหันมามอง
โอกาสตรงนี้
ใช่ก็คือ
พวกเขา
ก็อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้นอกจากสงครามข้างนอกแล้วอ่ะสงครามข้างในเราก็เยอะ ทั้งสงครามสื่ออะไรกันที่แบบต่างฝ่ายต่างเห็นซึ่ง
อืม
บางบางบางความคิดเห็นมันก็มีประโยชน์ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มันเริ่มจากตัวเราก่อน
ค่ะ
เราก็อย่าก่อศึกสงครามในใจเรา อย่างแรกคือเราไม่อยากให้เกิดศึกข้างนอกศึกในใจเราอะจัดการหรือยัง
อืม
เราลบกับตัวเองเสร็จหรือยังเราจัดการข้าศึกในใจเราได้ไหม ถ้าเกิดเราลบตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะเห็นได้ไหมศึกในครั้งนี้ เอ่อมันจะอยู่บนโซเชียลเยอะมาก การปะทะกันระหว่างสื่อสื่อเขาสื่อเราสื่อภายในบ้าน อ่ะอย่างเงี้ยก็ต้องให้โจทย์กันบ้านตัวเองว่าแล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการปั่นศึกสงครามนั้นหรือเปล่า
อืม
อืม
หรือเราจะทำสิ่งที่จับต้องได้ จับต้องได้คืออะไรล่ะก็วันนี้ทหารเจ็บ <coughs> ทหารไม่สบายทหารต้องการการสนับสนุนยารักษาทำได้ไหม
อืม อืม
มาเป็นแบบว่าอยากอยากประสาน หน่วยหน่วยงานต่างๆด้วย
ก็คือจริงๆเรา
เอออยากลงไปรายละเอียดตรงนั้นไหมเผื่อแบบเป็นเป็นเป็นศูนย์กลางให้ในการ
จริงๆวันนี้ที่ที่ทำอยู่เราทั้งทั้งผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยเราก็ได้ทำกันอยู่แบบ
support
ในสิ่งที่เราทำได้ทำกันตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการรับทราบข้อมูลในสิ่งใดก็ตามที่กองทัพเองถ้าขาด สิ่งใดๆที่เราในฐานะ ประชาชนทั่วไปสามารถสนับสนุนได้ซึ่งเราก็ต้องเชื่อว่าจริงๆทางกองทัพก็มีอุปกรณ์มากมายอยู่แล้ว
ใช่
แต่อะไรที่เราในฐานะคนบันเทิงสื่อสารได้หนึ่งเราพูดได้ใช่ไหม เราสื่อสารได้เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่เป็นประโยชน์
ค่ะ อืม
เราเลือกจะสื่อสารอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์
อืม
อันนี้เราเลือกได้เราทำได้สองในการลงแรงเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เกี่ยวกับสุขภาพเอาวันนี้ทหารเจ็บทหารป่วยเราทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็พร้อม support เต็มที่
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวขออีกเรื่อง ตอนนี้แบบผันตัวมาเป็นผู้จัดซีรีส์วายวันนี้มัน
ครับ เอาซีรีส์วาย
มันเดินทางไปยังไงบ้างพี่เพราะว่าตอนนี้วงการซีรีส์วายมันเข้มข้นมาก
บูม
ก็ผู้จัดจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่แรกๆแล้วเพียงแต่ว่าก็อาจจะเลือกเรื่องที่ชอบหรือเรื่องที่ อย่างเช่นตอนนี้เอาเรื่องของวายนะจริงๆก็ต้องเริ่มมาจากน้องชายกับน้องสาว เขาชอบเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับซีรีส์ไม่ใช่สินิยายที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคสมอง แล้วก็มีแฟนคนติดตามก็ได้ร่วมกับน้องสาวถ้างั้นก็ลองทำเรื่องนี้กันดูครับก็เป็นการชิมลางลอง ลองทำในสิ่งที่มันเป็นเราเช่นโอเคคนชื่นชอบความเป็นวายแล้วก็ลองไปศึกษาแล้วความเป็นวายที่เราศึกษารวมถึงในละครเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของเรื่องสมองซึ่งคนเป็นเยอะมากๆเป็นภัยเงียบที่เราไม่เคยรู้ประมาณนี้
ก็คืออยากแฝงแฝงเอ่อความรู้ไปด้วยในในซีรีส์ใช่ไหมครับความตั้งใจของพี่
ใช่ครับ ซึ่งคนที่เป็นผู้เขียนนิยายเรื่องนี้ก็เป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับเรื่องสมอง ซึ่งก็เจอคนไข้สมองมามากมาย
อืม
บางทีเราคิดว่าเราปกติเราไม่ปกตินะ เราเพ้อเจ้อเราแบบคิดนู่นคิดนี่เนี่ย
เออ
หรอ
มองมองอย่ามองทางเนี่ยมองทางนี้เอามองทางนี้
มันมาจากการเราสร้างภาพ อายกตัวอย่างทุกวันนี้เราสร้างภาพเสมือนจริงอยู่ตลอด
อ่า
ว่า
อ่าใช่ ในฐานะการแสดงมันจะเป็นอย่างนี้ตอนเราเรียนการแสดงใช่ไหม ถ้าเขาบอกว่าให้เล่นเป็นคนบ้า
อืม
คนบ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองบ้านะ
อืม
เขาเชื่อมากๆว่าเขาเป็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าบางทีเราอะสมองเราถูกสั่งให้เชื่อมากจนเกินพอดี
อืม
จนเกิดภาพต่างๆนานาจินตนาการจะโลกสองใบเองก็ตามเราเชื่อแล้วเราสร้างสิ่งหลอกมาแบบนั้น
อืม
ฉะนั้นปัญหาของสมองมันก็เลยเป็นมากมายในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในซีรีส์ใครในกระจกเองเราก็มองว่าอย่างน้อยสายกระแสซีรีส์วาย ก็เป็นที่นิยมแล้วพอเราได้เห็นน้องๆเขาเล่นอ่ะ มันก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่สำหรับเราได้ดูน้องเขา casting กันมันก็เออมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจประมาณนี้ครับ
ติดใจไหมคะพอมาเป็นผู้จัดพอได้ทำงานเบื้องหลัง
จริงๆก็นานๆทำทีแหละครับก็นานๆทำทีก็แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะโฟกัสกับการทำธุรกิจกับเกี่ยวกับสุขภาพแต่ซีรีส์ ด้วยความที่เราเป็นคนบันเทิงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ยังรักในคอนเทนต์ รักในซีรีส์อยู่ถ้าเราเจอเรื่องใดที่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเราจริงๆในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มก็ได้
มันติดติดใจไหมพวกเนี่ยแบบซีรีส์วงซีรีส์วายมันพอมันพอมันเปลี่ยนแนวแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เพราะยุคนี้มันจะเป็นยุคซีรีส์อ่ะพี่
มัน มันก็จะเรียกว่ามันก็ค่อนข้างแปลกใหม่มันเออแล้วก็มันมีมุมมองอีกหลากหลายที่เราไม่เคยเห็นใช่ไหมครับอย่างเช่นมุมมองที่น้องๆเขาถ่ายทอดกันมุมมองของเคมีระหว่างเอ่อผู้ที่เขาส่งต่อกันพวกเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเออเราไม่เคย
คู่หลัก
เออเจอแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
อย่างอย่างเราทำเราทำเองต้องนั่งดูต้องดูทุกเรื่องว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไง
รายละเอียด
ก็ดูครับก็ดูก็ดูทั้งซีรีส์อื่นที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วเป็นอย่างไรแล้วโดยเฉพาะในวันที่เราต้องดูเด็กน้องๆ cast ก็ต้องบอกว่าวันนั้นก็เป็นวันแรกที่แบบได้เห็นการสื่อสารการแสดงของน้องๆในกลุ่มซีรีส์วาย
นี่เราจะได้เห็นพี่อ้ำลงไปแสดงกับน้องๆด้วยไหม
คงไม่ไม่ไม่มีคู่มั้งครับคู่ซีรีส์วายพี่
เออจริงเราเราอยากนะแบบว่าหลายคนแบบรุ่นใหญ่ก็ผันตัวไปเยอะนะ
คงต้องเลือก
เออ
หลายคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็เล่นแล้วนะ
อาจจะไม่ไหวครับ อาจจะไม่ไหวถ้าจะมีอาจจะเป็นซีรีส์เอ่อซีรีส์วายคู่กับมดดำอะไรเงี้ย
อ๋
อ่า
อ่าเป็นซีรีส์
อ
อุ้ยอาจจะ
วายในตำนาน
อ่ะ
เป็นเรื่องนึงก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเคมี
นะ
อันนี้คือประกาศ
ที่ลงตัว
เป็นเคมีก็โอเค
เลย
เป็นเคมี
อยู่
ก็ประกาศเลยขอเชิญคุณมดดำนะครับถ้าว่าง
ที่ เรามองเคมี
จริงๆนึกบอกว่าเราเป็นรุ่นแรกๆเลยนะสมัยแบบเด็กๆที่จำได้นักข่าวกลุ่มนี้แหละอ่า
อ่าแล้ว
เราเจอกันมานี่แหละโอ้ย
แล้ว
กลุ่มนี้กลุ่มเก้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ข่าวพี่มาตั้งแต่เด็ก ใช
แล้วแบบตบจูบ่
เก้าศูนย์เป็นเกย์บ้างล่ะปากแดงบ้างล่ะมันก็คือยุคนั้นที่แบบผู้ชายจะดูสำอางถูกป่ะ
เออ
อ่า
อ่ายุคนั้นก็คือมองเป็นเรื่องแบบเฮ้ยไม่ได้เลยอ่าทุกคนกลายเป็นเรื่องแบบข่าวลือต่างๆแต่ในวันนี้กระแสมันก็เปลี่ยน
ใช่
ผู้ชายในการแต่งตัวในการแสดงก็เปลี่ยนไป
อ่า
การเป็นผู้ชายสำอางหรือแบบเอ่ออาจจะมีความหน้าขาวปากแดงเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้
เออ ถ้ามีคนติดต่อมาเราให้เล่นวาย
ก็คงต้องคิดเยอะนิดนึงครับ
เรา
ทำไมอ่ะ
แต่คุณต้องเป็นพี่มดดำ
จะดูเรื่องบทหรือว่าดูเรื่องอะไรคะถ้าเกิดจะรับซีรีส์วายสักเรื่องหนึ่ง
ก็ดูหลายอย่างเลยครับดูทั้งเรื่องบท ดูเรื่องความเหมาะสมว่าเราเหมาะสมไหมคือจริงๆไม่ใช่ว่าแบบเอ๊ะซีรีส์วายเขาดังแล้วเราอยากจะต้องไปลงเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมองว่าคือซีรีส์วายเขาคือซีรีส์วายของเขาใช่ไหมครับเราเองจะไปมีส่วนร่วมมันต้องส่งเสริม
ค่ะ
ซีรีส์นั้นได้มันต้องเป็นส่วนที่แบบมันพัฒนาสิ่งนั้นได้ไม่ใช่ว่าฉันอยากไปเพราะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นแซวพูดถึงมดดำ
ครับ
นี่ถ้ามีคนติดต่อมาให้เล่นด้วยกัน โอเคไหม
โอ้ถ้าติดต่อมาแล้วมองกองไม่ได้ถ่าย ผมมดดำจะงอแงตีตายมา
ตีกันตาย
เออ
ไม่คือแซวกันเล่นๆว่าแบบด้วยความที่อาจจะ โตกันมาในรุ่นแบบเขาลืออ่ะอ้ำมดดำสมัยแบบยุคเก้าสิบอ่ะก็ต้องมีใช่ไหมเออ
อืม อ่า
อ่า
ก็เปรียบเหมือนวายรุ่นแรกๆนะ
แล้วเรามองเคมีเราเป็นไงบ้างมดดำกับอ้ำ ถ้าเกิดมองเคมีคู่เราเป็นไงบ้างอนาคต
อนาคตอนาคต
เคมีพังครับ เคมีคงพังได้
อ่า
ครับ
โอเค
โอเคโอเคค่
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นอินเสิร์ตก่อนนะ
มดดำจามแล้ว
อืม
พูดถึง
นี่ไงเดิน
อัน
เป็น